สถานีอนามัยตำบลพุทธรักษา ร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบางปู และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการรถแปรงสีฟันเคลื่อน ส่งเสริมฟันดีเพื่อสุขภาพ โดยมีนายแพทย์วีรพลนิธิพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานปล่อยขบวนรถ ที่สถานีอนามัยตำบลพุทธรักษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โครงการดังกล่าว เป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานของภาครัฐ กับกลุ่มงานสถานีอนามัยเขตเทศบาลตำบลบางปู ได้แก่ สถานีอนามัยบางปู สถานีอนามัยบางปูใหม่ สถานีอนามัยท้ายบ้าน สถานีอนามัยท้ายบ้านใหม่ สถานีอนามัยพุทธรักษา และสถานีอนามัยกาชาดสว่างคณิวาส จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพในช่องปาก ด้วยการจัดรถขบวนเคลื่อนที่ออกบริการเปลี่ยนแปลงสีฟันให้กับประชาชน ในเขตพื้นที่ตำบลพุทธรักษา สำนักข่าว พี เอ็น นิว รายงาน สนับสนุนข่าวโดย